วันนี้นะคะมาขึ้นบ้านใหม่ให้เพื่อนสนิทของปันที่ไม่ได้เจอกันมา2 ปี ก็เลยจะถือโอกาส ในการสอนภาษาฝรั่งเศสไปด้วยคำง่ายๆอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นคำแรกเลยก็ maison แปลว่าบ้าน la maison la maison ไปกันเลยจ้า ดูดิบ้านสวยมาก Quelle belle maison บ้านสวย Quelle belle maison Bonjour.
Bonjour.
Comment tu t'appelles?
<laughs>
<laughs> ชื่ออะไรนะคะ Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Bas.
Yeah. วันนี้ก็มีดอกไม้มาให้เจ้าของบ้าน <laughs> ดอกไม้เรียกว่า des fleurs ซึ่งเป็นของขวัญ เรียกว่า un cadeau สวยมาก เจ้าของบ้านในคน ขอ tie-in นิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบดอกไม้ชอบแบบสวยๆ แบบนี้ใหญ่ๆเลย Fins Flower นะคะ ตามไปดูกันได้ที่ใน IG จ้า